สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่ใจป้ำซื้อเบนซ์เซอร์ไพรส์วันเกิดลูกห้าขวบหลังลูกตั้งใจเรียนเป็นการเซอร์ไพรส์ที่สร้างความฮือฮาให้โซเชียลไม่น้อยเมื่อฟาฮานาซาร่านักธุรกิจหญิงชาวมาเลเซียได้โพสต์วิดีโองานฉลองวันเกิดของฟาติมาลูกสาววัยห้าขวบโดยเธอได้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่มาให้ลูกสาวบอกเลยว่าใครเห็นต้องอ้าปากค้างจากวิดีโอเด็กหญิงตัวน้อยถูกปิดตาแล้วพาไปยังประตูหน้าบ้านเพื่อรอเซอร์ไพรส์หลังจากถอดผ้าปิดตาออกเด็กหญิงก็เผยยิ้มเมื่อเห็นว่าของขวัญที่อยู่ตรงหน้าเป็นรถ Mercedes-Benz G-Class หรือ G-Wagon ราคาเริ่มต้น เก้า ล้านบาท ฟาฮาน่าอธิบายในวิดีโอว่านี่คือของขวัญในฝันของลูกสาวเมื่อเธอถามลูกว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดลูกตอบว่าอยากได้ G-Wagon หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีเขียวเธอจึงจัดให้ตามคำขอและหวังว่าการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้จะทำให้ลูกสาวมีความสุขตั้งใจเรียนและเป็นหมออย่างที่ลูกใฝ่ฝันได้ด้านหนูน้อยนั้นดูมีความสุขมากคอยถือกุญแจรถไว้ตลอดเวลาเพราะนี่อาจเป็นสิ่งเดียวที่หนูน้อยยังทำได้ในตอนนี้การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เรียกความคิดเห็นได้หลากหลายบางก็ร่วมยินดีกับหนูน้อยบางก็ไม่เชื่อว่าหนูน้อยจะอยากได้รถคันนี้เองบางส่วนมองว่าเด็กอายุห้าขวบไม่น่าจะรู้จักรถหรูเช่นนี้พร้อมกับวิจารณ์ว่านี่คือสังคมวัตถุนิยมอย่างไรก็ตามฟาฮานาก็ได้ออกมาตอบกลับเรื่องนี้ว่าไม่ควรดูถูกลูกสาวของเธอเด็กแต่ละคนมีความชอบและความถนัดแตกต่างกันไปซึ่งลูกสาวของเธอนั้นก็ชื่นชอบและรู้จักรถยี่ห้อต่างๆเป็นอย่างดีพร้อมหน้าวิดีโอขณะที่ลูกสาวไล่บอกยี่ห้อรถแต่ละคันเพื่อพิสูจน์อีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ